ว้าวแท็บส์ดูป่าฝนที่น่าอัศจรรย์นี่สิ ใช่แล้วละต้องมีสัตว์ที่น่าสนใจมากมายอาศัยอยู่ที่นี่ฉันสงสัยว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในป่าฝน ฉันต้องมีขาแมงมุมแล้วก็แขนจับ
ยืนยันขาแมงมุมแขนจับ
เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ว้าว มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวที่นี่มีฝนตกเยอะแน่ๆเลย
ใช่แล้วตกเยอะเลยล่ะ
เฮ้ยนี่ผมเองบลิปปี้นี่คือแท็บ
หวัดดีจ้าฉันชื่อไป ฉันเป็นแพนด้ายักษ์ดีใจที่ได้เจอนะ
เราอยากรู้ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในป่าฝนคุณพาไปดูได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะฉันจะไปกินมื้อเที่ยงกับน้องสาวปกติฉันไปสายทุกทีฉันเลยอยากจะไปถึงก่อนสักครั้ง
เราคงไม่รบกวนนานครับ
เยี่ยมไปดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง
เย้ขอบคุณครับคุณไป
พอดีฉันหิวนิดหน่อยก่อนมื้อเที่ยงเธอช่วยเก็บต้นไผ่ตามทางได้ไหมจ๊ะกินเป็นของว่างน่ะ
ได้ครับว้าวต้นไผ่สูงเท่าบ้านทั้งหลังเลย
ส่วนที่อร่อยที่สุดคือยอดจ้ะช่วยหน่อยได้ไหม
วู้ ว้าวว้าว
เยี่ยมเลย
ว้าวดูนั่น มีลิงด้วย
เขาคือลิงขนทองไงจ๊ะเฟร็ด โทษทีเฟร็ดแพนด้าทุกตัวชอบกินไผ่เพราะที่จริงเรากินได้แค่อย่างเดียว
ถ้าเป็นไอศครีมล่ะครับ
ไอศครีมก็ไม่ได้จ้า นอกจากว่าจะเป็นรสไผ่นะเธอช่วยหาไผ่ให้ฉันอีกหน่อยได้ไหมพอกินของว่างเสร็จน้ำย่อยก็เริ่มมาแล้วละ
ได้เลยครับ
มีกิ่งสวยๆตรงนั้น
ว้าวแมลงตัวสีแดง
โอ้นี่คือริสกับฟิโอนาพวกเขาเป็นด้วงงวงไผ่น่ะ
หวัดดีครับคุณแมลง
โอ้แย่แล้วฉันจะไปสายอีกแล้วโทษนะต้องรีบไปแล้ว โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยโทษทีนะพอดีฉันกำลังช่วยเพื่อนใหม่บลิปปี้กับแท็บส์
สวัสดีครับ
เธอแบ่งไผ่ให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่านะ
ขอบคุณที่พาชมนะครับคุณไปคุณช่วยให้ผมได้คำตอบสำหรับคำถามของผมมีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในป่าฝน ลิงขนทองด้วงสีแดงและแพนด้ายักษ์ซึ่งมีอาหารโปรดคือไผ่ <laughs> อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ ฉันว่าได้เวลาของว่างสำหรับเราแล้ว <laughs> เจอกันใหม่ครับลาก่อนครับไป